จากในป่าลึกมาถึงหมู่บ้านร้าง
นี่พวกเรามาที่นี่ทำไม
เอาละถึงแล้วแทมมี่
มึงพูดใส่กูทำไม หรือมึงมาลากกวาง
อ้าวแทมมี่รู้แล้วเหรอ
วงเล็บเปิดก็แม่ถือปืนมาวงเล็บปิด และวิทยุ สตาร์คือเราออกจากหมู่บ้านนี้ได้ยังกูกลัวผี
ได้สิเราก็หิวข้าวแล้ว
วงเล็บเปิดแล้วจะเข้ามาทำไมเดินมาตั้งไกลปวดเท้าก็ปวดชิบหายสุดท้ายเดียวก็หลงทางอีกวงเล็บปิด สุดท้ายเราก็หลงป่า
ต่อให้ป่านี้เคยมีคนหายตัวไป5 คนและเราอาจเป็น2 คนต่อไปนะ เดี๋ยวเรากลับมานะไปหาอาหารก่อน
ทำไมเสียงวิ่งมันแปลกจังวะ
ณ เวลาเที่ยงคืน
มันก็นานแล้วนะ ทำไมสตาร์ยังไม่กลับมา แล้วนี้ไฟยังอยู่แต่แสงสว่างหายไปไหน สงสัยต้องไปหาไม้เพิ่มแล้วล่ะ กว่าจะกลับมาคงอีกนาน เช้าวันต่อมา เอ๊ะ เช้าแล้วเหรอ แต่สตาร์ก็ยังไม่กลับมาเลย วงเล็บเปิดว่าแต่ตีนกูโดนไฟแล้วทำไมกูยังไม่โดนเผาละวงเล็บปิด แต่ก็ดีแล้วล่ะ
แทมมี่รอนานไหมเราเองสตาร์เรากลับมาแล้วคิดถึงเธอมากเลยไม่ได้เจอกันมา1 วันแต่เหมือน1 สัปดาห์
สตาร์หน้าเธอไปโดนอะไรมา วงเล็บเปิดแดกต่อหน้ากูเลยวงเล็บปิด วงเล็บเปิดเอวงเล็บปิด วงเล็บเปิดแม่มแดกทั้งกระดูกเลยวงเล็บปิด
U E E R I E R
เดี๋ยวไปเอา กล่องยามานะ
รู้สึกเหมือนจะแพ้เสียงในหัวเลยอยากแรปว่ะเดี๋ยวแรปด่าให้หูระเบิดเลยอีเชี่ยมึงต้องการแควอยากมีผัวหรออีสนีกูอยู่นิ่งๆแล้วเป็นเชี่ยอะไรไอ้สมองหมาปัญญาหดใจคดเคี้ยวจิตเลี้ยวรถสันดานชีวีบิดเบียสคาเก้าผิดหวังนรกยังละอายสวรรค์ยงละอา
สงสัยแพ้เสียงในหัว
ขอบคุณนะแถมมีเพื่อนรัก
10 นาทีต่อมา XD
สตาร์เด็กพวกนี้คือใคร